ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับสาธิตวิธีการทำความสะอาดของเจ้าเครื่องตัดหญ้าโอซุกะนะครับ หลังการใช้งานเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าของโอซุกะนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้ในช่องนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ไปรับชมรีวิวเต็มไว้ในช่องนะครับ ผมได้ทำคลิปการทดสอบเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ไว้แล้วนะครับ หลังการใช้งานเสร็จนะครับของเครื่องตัดหญ้าทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับ เราจะต้องทำความสะอาดของตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ เพื่อทำให้อุปกรณ์ของเรานะครับ พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งใช้งานเสร็จมานะครับ คือตัวนี้ผมจะใช้งานค่อนข้างบ่อยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรติดตามซอกตามตรงกาดบางใบนะครับ แล้วก็ตามชุดมอเตอร์นะครับ ตรงนี้เราก็หาแปรงนะครับ จะเป็นแปรงที่มีอ่าเป็นขนแข็งกว่านี้ก็ได้นะครับ มาปัดมันจะออกง่ายกว่านี้นะครับ ก็จะใช้เป็น แปรงขนอ่อนนะครับ แปรงทาสีธรรมดานะครับ มาปัด หรือถ้าเกิดตรงไหนที่มันเป็นคราบที่มันหนักๆนะครับ เราก็อาจจะใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ มาเช็ดให้มันสะอาดกว่านี้นะครับ แล้วก็ค่อยใช้แปรงปัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้แปรงปัด เศษดินออกคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดนะครับ มันก็จะทำให้แบบถ้าเกิดเราตัดแล้วมันมีพวกคราบดินคราบ หญ้าเศษหญ้านะครับ มาอุดตามช่องระบายอากาศของมอเตอร์นะครับ ก็อาจจะทำให้มอเตอร์ร้อนจัดได้นะครับ เนี่ยครับมันจะมีช่อง ระบายอากาศนะครับ ช่องอากาศของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดหลังจาก การใช้งานเสร็จนะครับ เราก็ควรจะมาทำความสะอาดตรงจุดนี้นะครับ เป็นพิเศษนะครับ แต่นี่ผมปัดออกไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับ มันก็เลยสะอาดหน่อย เดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดตรงจุดอื่นๆต่อนะครับ เพื่อให้มันสะอาดนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นหลังจากที่ผมเช็ดทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็จะดูสะอาดขึ้นมานะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานกับการใช้งานครั้งหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะสะอาดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นผ้าชุบน้ำนะครับ ในการ มาเช็ดคราบที่มันติดแน่นนะครับ ก็จะเช็ดออกนะครับ แล้วก็ ใช้แปรงนะครับ มาปัดเศษฝุ่นออกอีกสักนิดหนึ่งครับ มันก็จะสะอาดนะครับ มันก็จะเหลือซอกด้านในอยู่นิดนึงนะครับ ก็เอาแปรงมาปัดนิดนึง ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อย่าลืมนะครับ หลังการใช้งานเสร็จของเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ ก็ควรจะทำความสะอาดนะครับ เน้นตรงจุดที่ อาจจะมีเศษหญ้าเศษดินนะครับ มาติด ตรงบริเวณช่องอากาศของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ต้อง ทำความสะอาดออกทุกครั้งนะครับ เมื่อใช้งานเสร็จนะครับ เพื่อ ที่จะเป็นการรักษาอุปกรณ์ของเรานะครับ ในการใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ วันนี้ก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ